นักเศรษฐศาสตร์และนักลงทุนทั่วโลก ต่างคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง สามถึงสี่ ครั้งในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีโอกาสปรับลดครั้งแรกในเดือนมิถุนายนปีนี้ หลังจากมีมติขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง สิบเอ็ด ครั้ง ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากเฟดประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐหรือบอนด์ยิลด์ก็มีโอกาสปรับลดตามไปด้วย และจะทำให้ราคาของกองทุนตราสารหนี้ต่างๆ ปรับสูงขึ้น สอดคล้องกับกลยุทธ์ของกองทุนเปิด Principal Shark Fin Structure Complex Return หก เอ็ม หนึ่ง ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนให้ผู้ลงทุนสูงสุดถึงประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเพียง หก เดือนเท่านั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละกรณีที่จะอธิบายต่อไป โดยมีแผนจะเปิดให้ซื้อหน่วยลงทุนแค่ครั้งเดียว ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น ซึ่งเป็นช่วงเวลา สอง เดือนก่อน ที่ตลาดคาดว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้กองทุน Principal Shark หก เอ็ม หนึ่ง เป็นกองทุนผสมที่จ่ายผลตอบแทนแบบซับซ้อน และมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน โดยมีความน่าสนใจในแง่ของโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสูงในระยะเวลาเพียง หก เดือน และมีความเหมาะสมของกลยุทธ์การลงทุนที่วางไว้ จากการศึกษาจากสถิติในอดีตอย่างลึกซึ้งโดยกลยุทธ์นี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะทำให้ผู้ลงทุนได้รับผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ โดยมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงสุดถึงประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาเพียง หก เดือน ทั้งนี้หากการลงทุนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่วางกลยุทธ์ไว้ ผู้ลงทุนจะยังได้รับเงินลงทุนส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คืนกลับไปเมื่อครบกำหนดโครงการการลงทุนของกองทุน Principal Shark หก เอ็ม หนึ่ง มีลักษณะเป็น Structure Note หรือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง ที่จะนำเงินลงทุนไปลงทุนในสองส่วนหลักได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการลงทุนหลักจะลงทุนในตราสารหนี้ และหรือเงินฝาก เพื่อทำหน้าที่ปกป้องเงินลงทุนให้กับนักลงทุน และส่วนที่สอง จะนำไปลงทุนในตราสารอนุพันธ์ที่อ้างอิงกับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เพื่อหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้กับนักลงทุน โดยปกติจะใช้เงินลงทุนส่วนนี้ไม่มากนัก เมื่อเทียบกับโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนตามเงื่อนไข สำหรับกองทุน Principal Shark หก เอ็ม หนึ่ง เป็นกองทุนที่มีอายุโครงการประมาณ หก เดือน โดยไม่น้อยกว่า ห้า เดือน แต่ไม่เกิน เจ็ด เดือน มีการลงทุนในส่วนที่หนึ่ง ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด โดยจะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล และหรือเงินฝากของประเทศที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับลงทุน หรือ Investment Grade เช่น ประเทศไทย สิงคโปร์ และญี่ปุ่น โดยหากมีการนำเงินลงทุนส่วนนี้ไปลงทุนในต่างประเทศ ผู้จัดการกองทุนจะทำการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน โดยผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับจากส่วนที่หนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หก เดือนนั่นเอง หากเงินลงทุนเริ่มต้นหลังหักค่าธรรมเนียมการขาย หรือค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หักต้นทุนที่จะนำไปลงทุนในส่วนที่สองประมาณ สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ หักค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนทั้งหมดประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อครึ่งปี จะมีเงินต้นไปลงทุนในตราสารหนี้ประมาณ เก้าสิบหกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยหากได้รับผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนที่ลงทุนผู้ลงทุนจะมีโอกาสรับผลตอบแทนประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน หรือขาดทุนประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนเท่านั้น โดยการลงทุนส่วนที่หนึ่งนี้ ผู้ลงทุนทุกคนมีโอกาสได้รับคืน ในวันที่ครบกำหนดโครงการครบ หก เดือนแล้ว โดยไม่เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขการลงทุนในส่วนที่สอง ทั้งนี้กองทุนสามารถหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มได้ จากการลงทุนในส่วนที่สอง หากเป็นไปตามเงื่อนไขที่กองทุนตั้งเอาไว้ ในส่วนที่สอง จะลงทุนในออปชั่นหรือ Warrant โดยอ้างอิงกับกองทุน อี ที เอฟ ชื่อ iShares twenty plus Year Treasury Bond อี ที เอฟ หรือ ที แอล ที อี ที เอฟ ลงทุนในตั๋วเงิน และหรือพันธบัตรรัฐบาลของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี โดยปัจจุบันมีอายุเฉลี่ยของตราสารประมาณ ยี่สิบห้าจุดหกสาม ปีจากสถิติในอดีตแล้ว กองทุน ที แอล ที อี ที เอฟ จะมีความสัมพันธ์หรือ correlation แบบผกผัน กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield ประเทศสหรัฐที่อายุ สามสิบ ปี ประมาณ ศูนย์จุดเก้า หมายความว่า หากบอนด์ยิลด์ปรับลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาของ ที แอล ที อี ที เอฟ จะปรับขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น หากคาดว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนมิถุนายน ราคากองทุน ที แอล ที อี ที เอฟ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้น กองทุนจึงวางกลยุทธ์ที่ใช้แบบ Bullish Shark Fin ที่มีอายุ หก เดือน เนื่องจากคาดว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ย สามถึงสี่ ครั้งในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีแนวโน้มให้ราคา ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับสูงขึ้นได้กองทุนกำหนด Knockout Barrier ไว้เมื่อราคา ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการลงทุนวันแรก หมายความว่าหากราคาของ อี ที เอฟ สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาวันแรกณวันใดๆในช่วงโครงการ กองทุนจะเกิดการ Knockout และผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนแค่ส่วนที่หนึ่งเท่านั้น โดยการพิจารณาผลตอบแทนจาก อี ที เอฟ จะพิจารณาทุกวันทำการกองทุนมีอัตราส่วนร่วมกับผลตอบแทนกับสินทรัพย์อ้างอิง หรือ participation rate สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าหากราคา อี ที เอฟ ปรับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับการลงทุนในส่วนที่สองนี้ จะลงทุนในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และจะไม่มีการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินในส่วนนี้ ดังนั้น การลงทุนนี้จึงมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน โดยเงื่อนไขการได้รับผลตอบแทนส่วนที่สอง สามารถแบ่งย่อยออกได้เป็น สาม กรณีดังนี้ กรณีที่หนึ่ง หากราคาของ ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับเพิ่มมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวันแรกที่ลงทุน ณ วันใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นระหว่างสัญญาตามภาพด้านล่างซ้าย หรือวันสุดท้ายที่พิจารณาสัญญาตามภาพด้านล่างขวา จะถือว่ากองทุนน็อกเอาท์ กรณีที่น็อกเอาท์ ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเฉพาะส่วนที่หนึ่งที่เป็นตราสารหนี้ ซึ่งจะทำให้ผู้ลงทุนขาดทุนประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนหลังหักค่าธรรมเนียมการขายหรือสับเปลี่ยน โดยผู้ลงทุนจะได้รับเงินคืนในส่วนนี้ในวันครบกำหนดโครงการแล้วเท่านั้น ถึงแม้ว่าการน็อกเอาท์จะเกิดขึ้นก่อนวันครบกำหนด กรณีที่สอง หากราคาของ ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับลดต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือติดลบเมื่อเทียบกับวันแรกที่ลงทุน ในวันสุดท้ายที่พิจารณาสัญญา ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเฉพาะส่วนที่หนึ่งที่เป็นตราสารหนี้ ซึ่งจะทำให้ผู้ลงทุนขาดทุนประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนหลังหักค่าธรรมเนียมขายหรือสับเปลี่ยนกรณีที่สาม เป็นกรณีที่ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนจากส่วนที่สอง เนื่องจากการลงทุนเป็นไปตามเงื่อนไข คือในช่วงก่อนครบกำหนดสัญญาของกองทุน ราคา ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนวันแรก โดยจะเป็นติดลบเมื่อเทียบกับเงินลงทุนวันแรกก็ได้ เพียงแต่วันสุดท้ายของการพิจารณาสินทรัพย์ ราคาจำเป็นต้องอยู่ในช่วง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาวันแรกเท่านั้นในกรณีนี้ ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนจากทั้งสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง จากการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล และหรือเงินฝาก และส่วนที่สอง จากการลงทุนในออปชั่นหรือวอร์เรนต์ โดยจากสถิติในอดีตช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามกราฟบนซ้าย หรือช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามกราฟล่างซ้ายแล้วนั้น หากลงทุน สอง เดือนก่อน ที่ธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศลดดอกเบี้ย จนครบ หก เดือน โอกาสที่จะเกิดน็อกเอาท์ หรือมีวันที่ผลตอบแทนวันใดวันหนึ่ง สูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการลงทุนวันแรกต่ำมาก และที่สำคัญ เมื่อครบ หก เดือนของการลงทุนแล้ว ผลตอบแทนมักจะอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาวันแรก ซึ่งหากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนายนตามตลาดคาดจริง และเหตุการณ์เกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันกับในอดีต ผู้ลงทุนก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับผลตอบแทนส่วนเพิ่มจากการลงทุนในส่วนที่สองนี้ โดยสรุปแล้ว ผู้ลงทุนจะได้รับผลตอบแทนส่วนที่ หนึ่ง ที่เป็นเส้นสีเหลืองในทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ หนึ่ง ที่เกิดน็อกเอาท์ กรณีที่ สอง ที่ผลตอบแทนติดลบ เมื่อเทียบกับวันแรกที่ลงทุนในวันสุดท้ายที่พิจารณา หรือกรณีที่ สาม ที่ได้รับผลตอบแทนทั้งจากส่วนที่ หนึ่ง พันธบัตรรัฐบาล และส่วนที่ สอง จากสัญญาซื้อขายล่วงหน้าโดยหากรวมผลตอบแทนทั้งสองส่วนเข้าด้วยกัน จะสรุปได้ว่า กรณีที่ หนึ่ง ที่เกิดน็อกเอาท์ด้านขวาสุด และกรณีที่ สอง ด้านซ้ายสุด ผู้ลงทุนจะได้รับเงินคืนประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือขาดทุน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน ส่วนกรณีที่ สาม หากค่าเงินไม่เปลี่ยนแปลง แล้ว ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับสูงขึ้นไม่สูงมากนัก ไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ลงทุนจะยังมีโอกาสขาดทุนอยู่ แต่อาจจะขาดทุนไม่ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน อย่างที่เกิดกับกรณีที่ หนึ่ง และ สอง โดยหากในวันสุดท้ายที่พิจารณา ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับสูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบจากวันแรกที่ลงทุน ผู้ลงทุนมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงถึงประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเริ่มต้น หลังหักค่าธรรมเนียมขายหรือสับเปลี่ยนแล้ว ภายในระยะเวลาเพียง หก เดือนที่ลงทุน แต่หากอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์สหรัฐกับไทยบาทเปลี่ยนแปลงไป ผลตอบแทนก็จะเปลี่ยนไปด้วย โดยหากเงินบาทอ่อนค่าลงในช่วงสุดท้าย ผู้ลงทุนก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงขึ้น และหากเงินบาทแข็งค่าขึ้น ผู้ลงทุนก็จะได้รับผลตอบแทนลดลง กองทุนเปิด Principal Shark Fin Structure Complex Return หก เอ็ม หนึ่ง Principal Shark หก เอ็ม หนึ่ง จะเปิดซื้อขายหรือ ไอ พี โอ เฉพาะช่วงวันที่ หนึ่งถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น โดยวันสุดท้ายของการเสนอขาย กองทุนรับชำระเป็นเงินสดหรือเงินโอนเท่านั้น ไม่สามารถสั่งจ่ายผ่านเช็คได้ โดยมีระยะเวลาการลงทุนประมาณ หก เดือน และกำหนดจำนวนสั่งซื้อขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น กองทุน Principal Shark หก เอ็ม หนึ่ง เป็นกองทุนที่มีกลยุทธ์ที่เหมาะสม สอดคล้องกับการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ จะมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยสหรัฐลงในช่วงครึ่งปีหลัง สามถึงสี่ ครั้ง ซึ่งมีโอกาสให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวปรับลดลง และราคากองทุน ที แอล ที อี ที เอฟ ปรับขึ้นในช่วง หก เดือนของการลงทุน ตั้งแต่เดือนเมษายน โดยกรณีที่ค่าเงินระหว่างสหรัฐกับไทยบาทไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ลงทุนมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงสุดถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาเพียง หก เดือนที่ลงทุน โดยกองทุนมีการนำเงินส่วนใหญ่มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนเพื่อปกป้องเงินลงทุนให้กับผู้ลงทุน ดังนั้นหากการลงทุนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่วางไว้ ผู้ลงทุนจะยังคงได้รับผลตอบแทนส่วนใหญ่คืนกลับไป ผู้ที่สนใจลงทุนสามารถติดต่อเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวนโครงการได้ที่ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Principal จำกัด หรือธนาคารทหารไทยธนชาต หรือตัวแทนที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ กองทุนเปิด Principal Shark Fin Structure Complex Return หก เอ็ม หนึ่ง เหมาะกับการลงทุนสำหรับผู้ที่สามารถลงทุนได้ประมาณ หก เดือน โดยกองทุนนี้ไม่เปิดรับคำสั่งขายคืนหน่วยลงทุน ตลอดอายุโครงการประมาณ หก เดือน จึงเหมาะกับเงินลงทุนที่ไม่ต้องการสภาพคล่อง และสามารถลงทุนได้จนครบกำหนดอายุของกองทุน กองทุนนี้มีการลงทุนหรือใช้บริการที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือมีความซับซ้อน ซึ่งมีความแตกต่างจากการลงทุน หรือใช้บริการผลิตภัณฑ์ในตลาดทุนทั่วไป กองทุนมิได้ประกันราคา หรือผลตอบแทนจากการลงทุน และมีหลักเกณฑ์การจ่ายผลตอบแทนแบบซับซ้อน ผู้ลงทุนควรศึกษาให้เข้าใจก่อนลงทุน